สวัสดีครับ เจอกับผมอีกเช่นเคยนะครับธงชัยเบนซินเล็กนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมจะรวบรวมคลิป ภาพเสียง ทางที่ทางสมาชิกนะครับ ได้ลงอัปโหลดไว้ในไลน์กลุ่มนะครับ จะมีอะไรบ้างจะมีคลิปอะไรบ้างนะครับ จะน่าสนใจแค่ไหน ไปชมกันในคลิปเลยครับ ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณ เจ้าของคลิปวิดีโอนะครับ ที่ Matrix แล้วก็ พี่เปิ้ล แล้วก็ผู้ใหญ่บ้าน พินิจแก้วลีนะครับ หรือว่า ช่างนายร่มบินกาฬสินธุ์นะครับ แล้วก็ เสี่ยเต้เจริญทรัพย์ โอเคครับ ไปชมกันในคลิปเลยครับว่ามันจะน่าสนใจ แค่ไหน ไปเลยครับ
ไม่ได้ขายได้เกินนี่คือ8,000นะไปดี
แวะแล้ว
ติดง่ายนิ่มเนี่ย
เกียอยู่ สตาร์ทติดได้ก็โอเคแล้ว
ตรงเป๊ะ
โอ้ย
อยู่แล้วมันก็ไปไหนอยู่ผมไปไหน นี่ก็ต้องเดียว คุณดูแต่งน้ำหลายบอก
โอ้บ่ตรงเป้า มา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 เรียนมาครับพี่ปิดคลิปเลยนี่ ปิดคลิปปิดคลิป นะครับ ปิดคลิปเลยนะครับ
ต้องดึงเอครับรุ่นนี้ ต้องดึงเอนะครับไปเลยนี้ครับ ไม่ต้องดึงเอครับผมปล่อยมือเลยครับ โอเคครับผมทีมงานครับ
กระโดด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 
มันเหมือนกูเดียวมันเหมือนกับเขาแบบเขาเอาเครื่องแล้วมัน
ไปทำไร ไปทำไร ให้ระวัง เฮ้ยเฮลิคอปเตอร์หน่อยมาแล้ว เฮ้ยยังไม่คอปเตอร์ด้วย เฮ้ยมึงแม่มึงฝ่าตัว
ว่าแล้วลง